สวัสดีครับ พบกับหมียามว่างนะครับ เป็น อี พี ทำอาหารนะครับ อาหารว่างวันนี้เข้าเวรกลางคืนนะครับ เลยมีเวลาทำกับข้าวตอนเที่ยงแล้วก็ตอนเย็นก่อนไปทำงานนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะทำอะไรทานกันครับ เชิญครับ ในเวลานี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับ เรามาดูของในตู้เย็นดีกว่าว่าจะทำอะไรกินเล่นกันในตอนเที่ยง วันนี้เข้าเวรกลางคืนนะครับ เลยมีเวลาทำกับข้าวกิน ช่วงเที่ยงกับช่วงเย็น ดูกันครับ เป็นลูกชิ้นปลาครับ ไปซื้อกินเขายี่สิบบาท ก็น้อยอยู่ครับ เลยซื้อมาทอดเองดีกว่าครับ สามสิบห้าบาท มาดูน้ำจิ้มกันครับ มีน้ำจิ้มเยอะแยะเลยครับ เอาน้ำจิ้มซุกี้ดีกว่า ท่าทางจะอร่อยครับ มาครับ ลองไปทอดดูกันเลยครับ ตั้งกระทะครับ น้ำมันใส่ลงไปครับ เอาให้หมดขวดไปเลยครับ มีแค่นี้เอง ตั้งไฟให้ร้อนนะครับ เสร็จแล้วก็เทลูกชิ้นใส่ลงไปครับ คนลูกชิ้นให้เข้ากันครับ มันจะได้ไม่ติดกระทะ เสร็จแล้วก็ทอดจนให้มันพองฟูจนกรอบครับ พอกรอบเสร็จแล้วก็ใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ครับ ของกินเล่นครับ ทานเล่นยามเที่ยงเที่ยงบ่ายๆครับ อยู่บ้าน ก็หาอะไรมาทานกินเล่นกันครับกรอบมากเลยครับ พองแล้วก็ลูกชิ้นใหญ่ด้วย พอมันสุกแล้ว แล้วเอามาโรยเกลือเล็กน้อยครับ แล้วก็เขย่าให้เข้ากัน นี่ครับลูกชิ้นของเรา เสร็จแล้วก็เอาน้ำจิ้มซุกี้ใส่ชามครับ ลองมาจิ้ม ชิมกันเลยครับ กับน้ำจิ้มซุกี้กับลูกชิ้น ปลาทอดครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ฝากกดติดตามหมียามว่าง อี พี ต่อไปด้วยนะครับ ว่า เราจะมาทำอะไรกันทานนะครับ ขอบคุณนะครับ